สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
มาพ้อกันยามมื้อแลงเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาถ่ายคลิปกลางเว็นจักหมาเห่าจักไก่ฮ้องเนาะ <laughs> ไก่ขันบ่
ไก่ขันครับ
นี่
จักเสียงหมาเสียง
แม่นจ้ะ เอาสนุกยังบ่ได้แล้วเด้อจ้ะ จะคั่วปลา
บ่แล้วเด้อ
คั่วตั้งแต่ 3 ทุ่มมื้อคืนนี่เนาะ จนฮอดเดี๋ยวนี้จ้ะสิ 2 ทุ่ม
3 ทุ่ม เมื่อคืนนะคั่วฮอด 5 ทุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ นี่
มันก็เช้าครับ
แม่นจ้ะ แต่ว่าม่วนที่เฮาคั่วไปแล้ว เฮาก็หมักเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะ แช่น้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะ พร้อมที่สิเฮ็ดปลาส้มให้พี่น้องเฮาเนาะ
แม่น
อันนี้เฮาก็หั่น เอ้ย หั่นคือหยังล่ะ ถอดเกล็ดออกเนาะ
ถอดเกล็ดแล้วก็คั่ว
เดี๋ยวใส่ลงไปแฟตกันจ้ะ แม่นจ้ะ
ถอดเกล็ดออกแล้วก็
ถอดเกล็ดแล้วก็คั่วเนาะจ้ะ
คั่วขี้เพิ่นออกครับ
แช่น้ำเกลือไว้เนาะ
แม่นครับ
แล้วเฮาก็สิเอาไปล้างทำความสะอาดในท้องในหยังเพิ่นเรียบร้อยเนาะ ล้างสามน้ำเนาะจ้ะ แล้วก็สิได้คั่นเกลือหมักไว้เนาะ
สามน้ำสี่น้ำพุ้นน่ะ เอาจนสะอาด
เอาจนน้ำใสพุ้นล่ะเนาะ
จนน้ำใสพุ้นครับ
พอเฮาล้างสะอาดจากน้ำเกลือแล้ว เฮาก็เอาไปแช่น้ำซาวข้าวไว้เนาะ
แม่นครับ
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้เนาะ แล้วแต่เวลาเฮาบ่มีก็เอาจักชั่วโมงหนึ่งก็พอนะจ้ะ
พอเฮาล้างแล้วเฮาก็ไปหมักเกลือไว้อีกเทื่อหนึ่งครับ หมักเกลือแล้วเฮาจั่งไปล้างอีกเทื่อหนึ่งครับ
หมักเกลือแล้วบ่ล้างเทื่อหนึ่ง <laughs> ล้างสองสามเทื่อ แล้วก็จั่งมาแช่น้ำซาวข้าวจ้ะ แช่น้ำซาวข้าวแล้วเฮาก็มาล้างอีกสามสี่รอบคือเก่าเนาะจนน้ำใสติ่งลิงพุ้นล่ะจ้ะ
แม่นครับ
เฮาก็เทให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะ ตอนนี้บ่าวราญก็เทไว้ซะน้องแล้วเนาะจ้ะ ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปคั่นปลาส้มกันนะจ้ะ สาวนงกำลังปอกกระเทียมเตรียมปั่นเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาก็สิเฮ็ดไว้กลางคืนเลยเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาก็สิได้ส่งพี่ส่งน้องเนาะจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่าคลิปนี้ก็บ่าวราญกับสาวนงสิได้ปล่อยมื้ออื่นเนาะ
ครับ
ประมาณ 8 โมง 9 โมงเช้าพุ้นละจ้ะ นี่ อันนี้เป็นปลาแปบนำล่ะเนาะ
ปลาแปบครับ
ลองคั่วเบิ่งก็บ่มีหยังในท้องเด้จ้ะ แต่ว่าเวลาตากมาทอดคือขม หรือว่าเฮากินถืกปลาขาวน้อยบ่เนาะว่าล่ะเนาะ
มันขมขี้ปลาขาวน้อยบ่ เพราะว่า
แต่ว่าปลาแปบนี่คั่วแล้วบ่มีหยังเลยจ้ะ มีแต่ขาวๆ มีแต่มันเพิ่นเนาะ อันตัวใดที่บ่งาม บ่าวราญสาวนงก็สิเอาใส่ดีเนาะ
เฮ็ดปลา
เฮ็ดปลาแดกเนาะจ้ะ
ปลาหลายครับ
ปลาแดกน้อย <laughs> เดี๋ยวสาวนงปอกกระเทียมเรียบร้อยแล้ว จั่งไปเบิ่งตอนสาวนงหมักคั่นปลาส้มเนาะ
แม่นครับ
หอยขัวเฮาก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ คันพี่น้องเฮาสนใจนะจ้ะ เพราะว่าสาวนงส่งไปหลายรอบแล้วจ้ะ เบิด โอ้ย สิพอ 100 โลแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนสาวนงหมักจ้ะ
ครับ ถึงขั้นตอนสาวนงเฮ็ดปลาส้มนะครับ
นี่จ้ะ ตัวปลาเฮา
งามใสๆ เลยครับ
หมักน้ำซาวข้าวแล้วใสงาม
ตัวใส พี่น้องนะ ตัวขาวงามครับ
ขนาดบ่ได้ใส่กระเทียมนี่บ่ได้มีกลิ่นคาวเด้อจ้ะพี่น้องนี่
บ่คาวเลยครับ มาร้านล้างแบบดี แบบหลายน้ำเลยครับ
ก็เอาให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะ
แม่นครับ
สาวนงเอาข้าวใส่ก่อนแล้วเนาะจ้ะ
น้ำซาวข้าวนี่ครับ เอาล้างก็ล้างสามน้ำสี่น้ำครับ
ใส่กระเทียมก่อน เทียมเฮาปั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ใส่ตามใจมักเอาเด้อครับกระเทียมใส่หลายหอมครับ
ว่าแต่เพิ่นพอเกลือเนาะ
แม่นครับ
บ่เน่า ใส่หลายเพิ่นก็หอมเนาะบ่ล่ะเนาะ
แม่นครับกระเทียมใส่ เพิ่นหอมครับเพิ่มความหอมเพิ่น
พู้นน่ะอู้ยเป็นตาแซ่บแรง แล้วน้องว่าสิไปเอาอีกจักรอบเนาะล่ะเนาะเอามารอบนี้อาจสิมาเฮ็ดเป็นปลาแดกไว้กินเนาะบัดเนาะ
แม่นครับ อืม ปลาแดกปลาร้าม่วน
บัดนี้หลังจากนั้นเราก็สิได้ขึ้นไปเก็บผักคอนแคนแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าเริ่มปลงแล้วเนาะแต่ว่าบ่ทันได้ยาวเนาะ
ครับ ก็สิไปเลาะเบิ่งครับ
แม่น หาเลาะเบิ่ง ป่าที่เราเคยเก็บเนาะ
แม่นครับ
แถวทางนาจะรวยกับพี่น้องก็ส่งข่าวอยู่เพิ่นเก็บแล้วเนาะจ้ะ
แต่ว่า ปลาขอนแคนนี่ถ้า ผู้ใดเข้าก่อนก็คือได้ครับ ผู้ไปนำก้นนี่คือสิบ่ได้เลย
ส่ำกันกับเห็ดบดเนาะ
แม่นครับ
แล้วเพิ่นก็เป็นผักที่ราคาสูงเด้อจ้ะแล้วก็รสชาติดีเนาะ
แม่นครับ
เขาขายแถวตลาดนำตลาดน่ะขีดละ40พู้นเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นผักที่หายากเนาะ
กำ กำน้อยๆหนึ่งครับเพิ่นขายกำละ5 บาทโอ๊ยกำละ 50
กำละ 50เพราะว่าบ่ได้มีทุกภาคเนาะเป็นบางภาคเป็นบางอำเภอเนาะขนาดภาคอีสานคือกันจังหวัดอุบลคือกันจั่งซี้ก็มีเป็นโซนเด้อจ้ะมีแต่หม้องเพิ่นเคยมีเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ตั้งแต่อยู่แถวบนทะเลลางภูก็ยังมีลางภูก็บ่มีเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ แล้วน้องก็สิเพิ่มเกลือไปนำอยู่เด้อจ้ะเพราะว่า เราตอนหมักนี่หมักแบบหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเราก็
ครับ เอาไปล้างออกครับ
ล้างออกหลายน้ำอยู่เนาะ
แม่น
ก็สิใส่พอส่ำใดส่ำหนึ่งก่อนจ้ะ
ครับ
เราจั่ง เดี๋ยวสิให้บ่าวราญลองชิมเบิ่งเนาะ ก็บ่แม่นว่าชิมแล้วกลืนเด้อจ้ะแค่เอาแตะลิ้นเนาะ แตะลิ้นว่าเพิ่นนัวบ่ก็พอเนาะจ้ะเราก็ถ่มถิ้มเนาะ
แม่นครับ
ปลานี่ยังหลายแรงอยู่เด้อจ้ะเฮ็ดบ่ทันเบิดเนาะ
ยังบ่ทันเบิดครับ
ใครแน่แต่ว่าเราแช่น้ำได้เนาะ แช่น้ำแข็งได้เนาะจ้ะ
น็อกน้ำแข็งไว้ครับ
ใส่เกลือลงไปนำเนาะ
แม่นก็เอาเกลือละลาย กับน้ำแข็งนั่นแหละครับแล้วก็เอาน้ำใส่ ถ้าไปแช่ตั้งแต่น้ำแข็งบ่เอาน้ำลอยนี่เพิ่นโตปลาเพิ่นสิบ่แข็งครับ
บ่แข็งเนาะเพราะว่าน้ำบ่ได้เข้าในปากในท้องเพิ่นเนาะ
แม่นครับความเย็นเพิ่นบ่ได้เข้าครับท้องเพิ่นครับเพิ่นก็สิเย็นแต่ทางนอก ถ้าเราแช่ปลานี่ เอาน้ำลอยนี่เพิ่นสิเย็นแล้วก็โตเพิ่นก็สิบ่เปื่อยนำครับ
โอ้นี่จ้ะพู้น <laughs> งามคักเนาะว่าล่ะเนาะ
งามเลยครับโตใสๆงามเลยครับ
เอาใส่งามแรงจ้ะ นี่ แล้วก็สิค่อย นวดไปจัก 15นาทีเนาะ
นวดไปเรื่อยครับ แม่นครับ
นวดไปเรื่อยๆเด้อจ้ะแต่ว่าบ่แม่นคั้นเนาะ
ครับ
นวดซาคลุกเคล้ากันเข้าไปจ้ะ
ซาวๆให้เพิ่นเข้ากันครับ
ของเฮาส่งไปมื้อวันหยังก็มื้อนี้วันหยัง วันพฤหัสเฮาส่งไปวันจันทร์หรือวันอังคาร
วันพฤ
วันอังคารเนาะ บางท่านก็ฮอดแล้วเนาะจ้ะทยอยฮอดแล้ว ท่านใดที่อยู่ไกลแหน่ก็นานฮอดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ท่านใดอยู่ไกลก็สิประมาณ2 ถึง 3 มื้อเนาะแต่ว่าคันแถว
แม่น
กรุงเทพแถวหยังมื้อเดียวก็ฮอดเนาะจ้ะ คันออกไปแถวภาคเหนือภาคหยังนี่ก็สิใช้เวลาโดนแหน่เด้อจ้ะ3 มื้อเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสนองขอนวดไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระปุกนำมันแล้วเนาะ
แม่นครับ
ว่านี่เราใส่นี่ ปลานี่ประมาณ3 โลบ่บ่ล่ะ
โอ้ย3-4 โลเลยจ้ะเนาะเกือบ
เราสิได้จักกระปุกเนาะ
แม่นครับ
ปลาเพิ่นตัวน้อยเนาะจ้ะแล้วก็เป็นปลาขาวนาเนาะ
แม่นครับ
เป็นปลาขาวนาเฮาจ้ะนี่บ่แม่นปลามูลหรือว่าปลาผู้เนาะเป็นปลานา
แม่น ปลาซิวปลาซิวก็มีครับ
แม่นปลานาโดยตรงเลยจ้ะ
แม่น
แล้วก็เพิ่นก็ตัวบ่ใหญ่แรงเนาะตัวพอดีคำเนาะ
ตัวพอดีคำครับ
บัดเราเอาใส่กระปุกนี่ได้หลายตัวเด้อจ้ะ
โอ้ได้หลายครับกระปุกหนึ่ง
แม่นจ้ะ ปูดองเราก็ยังอยู่เด้อจ้ะ5-6 ปุกเนาะ
แม่นครับ
ปูดองเรา ก็แซ่บมันดีนำจ้ะฝีมือเอื้อยเราเนาะ
แม่นครับ หอยขัวเราก็ยังหลายอยู่เด้อครับ
นี่หอยขัวเราก็ คือสิแม่นรอบสุดท้ายบ่จักเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นเริ่มเฮ็ดนาปังเบิดแล้วจ้ะแต่ว่าก็บ่แน่เนาะจ้ะ
ครับก็อาจสิมีหลงเหลือเป็นบางโซนครับ
ก็โทรถามเอื้อยเนาะ มันซ่อนตัวปลางามคัก
งามอีหลีครับตัวใส
มันเฮ็ดได้นี่ใส่เวลาเฮา
แม่นครับ
สอเกล็ดเพิ่นหรือว่าเอาไส้เพิ่นออกนี่เราก็แช่น้ำเกลือเด้อจะเอาเกลือใส่แบบหลายเนาะใส่ในน้ำเนาะจ้ะเราก็
แม่นครับ แม่น
คั่วแล้วเราก็โยนลงโยนลงแช่ไว้เนาะ
เพื่อให้ตัวปลามันใสนำครับ
นี่จ้ะเราก็จะเอาไปคั่นเกลือใส่เกลือไว้แบบหลาย
แม่นครับบ่ต้องย้านเพิ่นเค็มครับ
ถิ้มไว้ เพราะเราล้างนี่เนาะ
แม่น
เราก็ถิ้มไว้เบิดคืนเนาะลางเทื่อก็คือมื้อนี้ซะเนาะก็เฮ็ดแต่เช้าเนาะพี่ช่วงประมาณ
ใส่ แม่น
จักโมงเราจั่งเอา ออกจากน้ำเกลือประมาณ
ประมาณ 3
6 โมงแลง
ช่วง6 5 โมงบ่5 โมงกว่าๆนี่เกือบ6 โมง
เอาขึ้นจากน้ำเกลือเราก็มาล้างแล้วก็มาแช่ใส่
ใส่น้ำซาวข้าวอีกครับ
จานซาวเข้าไปอีก2-3 ชั่วโมงเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนสนองแพ็กเด้อจ้ะ อันนี้เป็นปลาจ่อมเนาะ
นี่ครับ แม่นครับตัวนี้
ปลาตัวน้อย
เป็นปลาซิวครับ
ปลาซิวเป็นปลาขาวตัวน้อยๆเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นปลาซิวจ้ะ
แม่นครับ ตัวนี้สิเฮ็ดสาวนงสิเฮ็ดปลาจ่อมครับเพราะว่าพี่น้องเขาสั่งปลาจ่อม
แต่ว่าสนอง คือสิบ่ได้ <laughs> รับหลายเนาะปลาจ่อมเนาะ
ก็คือสิรับรอบนี้สิรอบสุดท้ายเนาะปลาจ่อม
เพราะว่าเพิ่นปลาตัวน้อยหายากเนาะ
แม่นครับ
ก็เฮ็ดได้อยู่คันเป็นพวกปลาซิวปลาแก้วเนาะ
แม่นครับ
นำตลาดแต่ว่าเพิ่นก็ ขายแพงเด้อจ้ะ โลละแถวบ้านเรานี่คันนี้ก็โลละ80พู้นเนาะ
อืม
ตัวน้อยๆนั่นจ้ะ
แม่นครับ ปลาซิวแก้วนะครับ
แม่นจ้ะเรามาเฮ็ดโลหนึ่งก็ มาใส่ขีดนั้นแล้วก็สิเหลืออยู่ บ่หลายเนาะ
แม่น
สาวนงใส่เกลือไปเลยเด้อจ้ะนี่ใส่เกลือแล้วก็ใส่กระเทียมแต่ว่า บางสูตรเพิ่นก็สิเอาไว้จัก 3-4 คืนหรือว่า5 คืนเนาะ
แม่น
เพิ่นจั่งเอามาใส่ข้าวคั่วเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้สาวนงก็สิคั่นหมักไว้มื้ออื่นมื้อเช้ามาสาวนงสิคั่วข้าวคั่วใส่เนาะ
แม่นครับ
ก็สิหมักเกลือไว้คั่นไว้นี่คือสาวนงก็เอาแช่น้ำซาวเข้ากันเด้อจ้ะเบิ่งตัวปลาเรา
แม่นครับตัวปลาใสๆเลยอะ
ใสงามแรงจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้พี่เพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะเพิ่นสั่งไว้เพิ่นสิมาเมืองไทยเนาะกับแม่ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นสั่ง ว่าสาวนงก็ บ่ได้เฮ็ดแต่จะมันยากหลายทางเนาะ
แม่นครับจักสิ
จักสิเฮ็ดหยังแหน่
มาคั่วปลาจักสิ
อันนี้เราก็เลือกออกเนาะเลือกเอาปลาซิวตัวงามๆพอดีนะจ๊ะ
ครับ แม่นครับ
บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวสาวนงเพิ่นนวดไปก่อนครับ สาวนงคั่นแล้วแล้วครับเตรียมแพ็ก
คั่นแล้วก็กดพักไว้ประมาณ10 นาทีเนาะ
แม่นครับ สาวนงใส่แพ็กใส่กระปุกเลย
ปลาบาลานสนองยังหลายเด้อแต่ในโฟม มาซอยสนองกับบาลานคั่วปลาเด้อจ้ะ
เพิ่นคั่วบ่ทันแล้วอยู่ครับ คั่วแต่เช้าพู้นครับ
แต่เมื่อคืน 3 ทุ่ม
ปลาเพิ่นตัวน้อยครับเพิ่นคั่วนานแล้ว
มันได้หลายน้ำหลายแห้ง
แม่นเทิงถอดมาถอดเกล็ดแล้วก็คั่วบัดนี้
นี่ตัวซ้ำนี่ล่ะจ้ะตัวกำลังพอกินเนาะแต่ว่าเอื้อยเฮาโทรมาหันว่าไปสอนมื้อนี้
แม่นครับ
ได้ตัวใหญ่เพิ่นว่าเพราะว่าตัวน้อยก็เริ่มเบิดแล้วเนาะเพราะว่า
แม่น แม่นครับ
สอนมาหลายรอบแล้วเนาะจ้ะก็สิเหลือแต่ม่อนตัวใหญ่ๆที่มันบ่ติดด่างเนาะ
แม่นครับ
หอมกระเทียมขนาดบ่มีกลิ่นคาวเลยจ้ะ
หอมกระเทียมห่วยๆครับ ตั้งแต่ตอนล้างยังบ่คาวเนาะ
นี่คันเฮา แช่เกลือคั่นเกลือได้แบบสะอาดแล้วก็ แช่ไอ้น้ำซาวเขาเนาะ
แม่นครับ เอาละเดี๋ยวจั่งไปจัดลง
เดี๋ยวไปเอาปลาอีกจักรอบก่อนเนาะ จั่งสิได้พาพี่น้องเฮาขึ้นภูไปเก็บผักขอนแคนนะจ้ะ
แม่นครับ
นี่หนึ่งกระปุกของเรา
นะครับ
เดี๋ยวเราสนใจก็ทักเข้ามาเนาะ
งามๆเลยครับ แม่นครับ
ตัวสวยๆใสๆเลยจ้ะ จะแพ็คให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกจักปุกเนาะ
แม่นครับ
ปากกระปุกเขาก็
เดี๋ยวจั่งทำความสะอาดอีกครับ
กินแล้วก็สิเช็ดออกก่อนเนาะจ้ะจั่งสิได้ ปิดฝาเนาะ
แม่น
นี่ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆกว่านี้นี่เอื้อยเฮาเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ม่ อนเฟือ แม่น
เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ เอาเฮ็ดเป็นปลาส้มบ่ทันได้ให้ส้มแห้งเนาะเพิ่นก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ
ใส่ตู้ไว้เทื่อหนึ่งครับ
เพิ่นก็เอาไว้ทอดไว้นึ่งโอ๊ยแซ่บซะลองไปกินนำเอื้อยเพิ่นมื้อแรกที่ไปเนาะ
แม่น
แซ่บดีจ้ะ
เอาไปนึ่งก็แซ่บบ่าวราญว่าปลาส้ม
นี่ ออกส้มจักหน่อยเนาะเพิ่นก็ได้ปล่อยให้ส้มแห้งเนาะเพิ่นก็เอาใส่ตู้ไว้เนาะจ้ะ
แม่น เฮ็ดได้ มื้อสองมื้อเนาะได้สองมื้อ
เห็นแล้วเอาไว้เลยได้แล้วว่ะ ให้ไปคอยส้มในตู้เย็นเนาะ
แต่ว่าเราเก็บใส่ตู้เย็นเราก็ได้กินโดนเนาะ
อันนี้คือสาวนงเฮ็ดนี่ก็สิส่งพี่น้องมื้ออื่นเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดยามมื้อแลงแต่ว่าคลิปก็สิได้ปล่อยเป็นมื้ออื่นพุ่นล่ะจ้ะ
แม่น พี่น้องเฮาถ้ามันเปิดกินแล้วถ้าบ่อนเฮาก็เอาเข้าตู้เย็นไว้คือเก่าเนาะเพิ่นยังบ่ส้มแฮงครับ
ช่วงนี้สิส้มช้าอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่น
อากาศเย็นเนาะ
อากาศเย็นจ้ะ พี่น้องเฮาบ่ต้องห่วงเด้อว่าไปฮอดแล้วสิเสียหรือว่าสิเปรี้ยวแฮงเนาะเพราะว่านี่คือ
แม่นครับ
สาวนงเฮ็ดนี่สาวนงก็สิเอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้ะนี่
ครับ
มื้อเช้าจั่งสิได้แพ็คส่งพี่น้องเนาะ
แม่น
โอ้ยเบาเสียงให้แม่หน่อยเพลงเสียงเพลง
แล้ว นี่62เราครับ
นี่จ้ะ เดี๋ยวสาวนงแพ็คให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
แม่นครับ
จั่งมาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่า
สิได้จักกระปุกเนาะ
ได้จักปุกเนาะปลาประมาณ 3-4 โลอยู่ดอกจ้ะ
แม่น4โลแหมสาวนง
นี่
ครับมาร้านก็บ่ได้สั่งกะกะเบิ่ง
สาวนงอ่อนซ้อนโตเพิ่นงามใสแล้วก็หอมเนาะ
แม่นครับ ใสงามนี่ครับหอม เราเฮ็ดธรรมชาติเนาะ
ซุปเอาไปซุปแป้งทอดหรือว่าทอดใส่ไข่ก็ได้เนาะ
แม่นครับ โตกำลังพอดีกินเลยครับ
เป็นใส่ใบตองหมกปิ้งเนาะว่าล่ะเนาะ
แม่นผู้บ่กินดิบก็ใส่ใบตองปิ้งครับ
อันนี้เป็นปลาจอมเนาะ
นี่ครับ
สาวนงคั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ตัวนี้ปลาจ่อมเราครับ
ก็สิเอาแลบปิดไว้เนาะ
แม่นครับ
มื้ออื่นเช้ามาสาวนงจั่งสิคั่วข้าวคั่วตำใส่เนาะจ้ะ
แม่น
ปกติก็
บ
4 มื้อ 5 มื้อจั่งเอาใส่ก็ได้เนาะแต่ว่านี่เราสิเฮ็ดส่งพี่น้องเนาะ
างคนก็มัก แม่นครับ
ก็เลยต้องใส่ให้ครบไปเนาะไปฮอดพี่น้องเราก็อย่าฝากกินเด้อจ้ะอย่างนี่ก็ถิ้มไว้จักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า10 มื้อเนาะ
แม่นครับเขาก็เบิ่งสังเกตเบิ่งน้ำเบิ่งโตเพิ่นก็รู้แล้วครับ
แม่นจ้ะแล้ว หั่นตะไคร้เนาะ
แม่น
หั่นตะไคร้หั่นมะเขือเหลืองมะเขือคืนใส่เนาะจ้ะ
มะเขือคืนครับ
ใส่ ปรุงเอาเนาะใส่ชูรสใส่หยังเข้าไปเนาะจ้ะ
แม่น
แล้วแต่เรามักเนาะคันบ่มักชูรสก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสาวน้องขอตัวแพ็กกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ
ครับนี่ปลาส้มของเราครับ
ปลาส้มของเราได้จักปุกบ่ล่ะ2 4 6 8 กระปุกปลาส้ม 4 โล
แปดกระปุก
<laughs> เพราะมันตัวน้อยเนาะแต่ละปุกนี่สาวน้องก็ใส่เต็มเลยเนาะจ้ะแต่ว่าบ่ได้ชั่งน้ำหนักเด้อจ้ะแต่ว่าคือ
แม่นครับ
แบบเอาแบบเต็มเลยเนาะ บาดนี้หลายๆแฮงเด้อจ้ะเพราะมันตัวน้อยเนาะจ้ะ
แม่น กระปุกละครึ่งกิโล
คือโลจะบาลานซ์สั่งตอนนั้น6ขีดกว่า <laughs> เกือบ7
เลยกับ
ขีดเนาะ
รอบก่อนนี่มาร้านเอากระปุกไปชั่งเบิ่งนี่6ขีดกว่าๆ
สากหลังเฮาก็สิรกแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าเด็กๆเพิ่นเล่น <laughs> เล่นแล้วก็เขาไปนอนพ่อแม่ยังคั่วปลาบ่แล้วจ้ะบ่ทันได้มีเวลาเก็บเนาะ
ของบ่ได้เมี้ยนของเลย แม่นครับ
คลิปนี้ก็อัปเดตส้มปลาเฮาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ พี่น้องเฮาสนใจก็ ทักเข้ามาเนาะแต่ว่า
แม่นครับ
รอบนี้นี่ยังบ่ได้พอส่งเด้อจ้ะมื้ออื่นแต่ว่าเฮาก็สินั่งคั่วไปอีกเนาะ
แต่ว่าก็สิช้าแหน่เด้อครับเพราะว่า
จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิคั่วแล้วไปหมักเกลือไว้เนาะ
แม่นครับ
มื้ออื่นมาซะน้องก็สิได้เฮ็ดอีกเนาะจ้ะเพราะว่ายังบ่ได้ครบส่งพี่ส่งน้องเฮานะ
แม่น บ่าวราญส่งบ่ทันก็อย่าว่าบ่าวราญเด้อครับ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายครับ
คลิปนี้บ่าวราญ Chanel ก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
จะพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ เดี๋ยวบ่าวราญ Chanel สิพาพี่น้องไปสอนอีกอยู่ดอกจักรอบเนาะ
จักรอบอยู่ครับ
แม่นจ้ะ แล้วเฮาจั่งสิได้ขึ้นภูเก็บผักขอนแคนเนาะ
แม่นครับ
คลิปนี้บ่าวราญ Chanel ลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า